ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการกรวดน้ำอุทิศบุญ การทำบุญควรกรวดน้ำให้ผู้ล่วงลับ มีผลสืบเนื่องมาจากที่พระมาลัยไปโปรดสัตว์นรก เพื่อให้สัตว์นรกทั้งหลายนั้นได้มีความสุข และสัตว์นรกได้ฝากความมาถึงญาติให้ทำบุญอุทิศไปให้ ดังความในพระมาลัยคำหลวงที่ว่า สรรพสัตว์นิริยาดับทุกขาเกษมสาร วันธนาการกราบเกล้าพระเจ้ามาแต่ใด จึงมาให้สุขแก่ข้า พระเถราพจนาถ เรามาแต่ชาติมนุษย์สา ฝูงนรกาฟังข่าว อันทะกล่าวเปรมปรี จึงทูลคดีพระเป็นเจ้า จงโปรดเกล้าสัตตา บอกฐานาที่อยู่ ขอพระผู้เป็นเจ้า จงบอกเล่าแก่ญาติ แห่งข้าบาทอันมี ในบุรีชื่อนั้น ในบ้านอันชื่อนี้ ชนบทมีชื่อไกล บอกนามในปิตุเรศ อยู่ประเทศที่นั้น นามพงพันนานา บุตรธิดาสามี มาตุภคินีพี่ชาย ให้ทั้งหลายเร่งทำ กุศลกรรมส่งมา ให้บูชาพระพุทธ ธรรมเมธอุดมเลิศ สงประเสริฐศีลาจารย์ แล้วให้ทานยาจก ทักษิโณทกส่งมา แต่ฝูงข้าทุกตน จึงจะพ้นจากทุกขา จากข้อความข้างต้นทำให้คนไทยเชื่อว่าการทำบุญกรวดน้ำหรือในภาษาโบราณเรียกว่าหลั่งน้ำทักษิโณทก จะทำให้ผู้ตายได้รับผลบุญ และพ้นจากความทุกข์ใจ ดังนั้นจึงถือเป็นการปฏิบัติกันว่า เมื่อทำบุญต้องกรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับ ให้กับเจ้ากรรมนายเวร หมายเหตุผู้รวบรวม เรื่องพระมาลัยที่แต่งขึ้นเป็นเหตุให้เกิดมิจฉาทิฏฐิว่า กรรมของสัตว์เป็นเพราะผู้อื่นบันดาล ซึ่งคติที่ไปของผู้มีมิจฉาทิฏฐิ ย่อมไม่พ้นจากนรกหรือกำเนิดเดรัจฉาน แต่สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน เป็นผู้รับผลของกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ทำดีก็ตามทำชั่วก็ตามจักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น และสุขทุกข์ที่เกิดขึ้นเกิดจากผัสสะเป็นเหตุเป็นปัจจัย นอกจากนี้ได้ตรัสโทษของการแสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ภาสิทธิ์ไว้และไม่ได้บัญญัติไว้ ว่าเป็นสิ่งที่ตถาคตได้ภาสิทธิ์ไว้และได้บัญญัติไว้นั้น ย่อมทำมหาชนให้หมดความสุข เป็นไปเพื่อความฉิบหายแก่มหาชน คนนั้นย่อมประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมาก และชื่อว่าทำสัทธรรมของพระองค์ให้อันตรธานไป